Pananchita Coffee กาแฟอาราบิก้าชั้นดี ยอดขายดี หก ปีซ้อน คุมหิว อิ่มนาน ลดทานจุกจิก ช่วยเผาผลาญไขมัน เปลี่ยนเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ทานต่อเนื่อง หนึ่ง เดือน รับรองเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่นอน และวันนี้นะคะ จะมีพรีเซนเตอร์ คุณอิงฟ้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่หน้ากล่องค่ะ และมีการปรับสูตรเป็น Pananchita เอ็กซ์ เอส เปลี่ยนครีมเทียมพรีเมียม เป็นครีมเทียมนมอัลมอนด์นะคะ รอติดตามนะคะ มนเชื่อว่าคนที่มาเป็นตัวแทนจำหน่ายที่จำหน่ายกาแฟอิงฟ้า จะต้องกอบโกยรายได้ที่งดงามแน่นอนเลยค่ะ ใครที่อยากสมัครตัวแทนนะคะ ทักเข้ามาได้เลย พวกเรายินดีต้อนรับรออยู่นะคะ เข้ามาปุ๊บ ขายไม่เป็นไม่ต้องกลัวค่ะ ทีมงานของมนจับมือคุณทำตั้งแต่วันแรกที่เดินเข้ามานะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ Pananchita ทีม หนึ่งหกแปด กันค่ะ